คุณเคยคิดอยากได้บ้านที่ติดตั้งง่าย รวดเร็ว และสวยงามไหมคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้คุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wonderbox มาเริ่มกันที่ภายนอกจะประกอบไปด้วยเทอเรสกว้าง จะไว้สำหรับจิบกาแฟ ชมต้นไม้ชิลๆ หรือปาร์ตี้สังสรรค์นอกบ้านก็สามารถทำได้ทุกวันค่ะ ดูด้านนอกกันแล้ว เดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน บรรยากาศภายในก็ไม่แพ้กันค่ะ หลังนี้มีพื้นที่ 72 ตารางเมตร จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว กับฟังก์ชัน 3 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องน้ำ ที่คุณจะสามารถจัดเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน หรือห้องนอนก็ได้ค่ะ และยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ถ้าคุณอยากได้บ้านที่สวยงามและใช้งานได้จริง ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยค่ะ และมาชมโชว์รูม Wonderbox ของเรา พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ